คำถามจากข้อนี้นะครับรู้จักเหรียญไหมฮะเหรียญ
เหรียญ
ต่างๆเหรียญ
รู้จักครับผม
ใช้นะฮะแลกเปลี่ยนสินค้าถูกไหมฮะเหรียญกษาปณ์เนี่ยเริ่มผลิตขึ้นใช้ในไทยครั้งแรกเนี่ยเมื่อ
ครับ
พุทธศักราช 2400 นะฮะ
ครับ
โดยสั่งซื้อเครื่องจักรทำเหรียญชนิดแรงดันไอน้ำเข้ามา
อือหือ
สั่งมาเลยนะ
คล้ายๆกับรถไฟครับ
แล้วได้สร้างโรงงานผลิตเหรียญกษาปณ์ขึ้นที่หน้าพระคลังมหาสมบัติในพระบรมมหาราชวัง
ครับ
มีนามว่าโรงกษาปณ์สิทธิการคำถาม <laughs> ก็เลยถามว่าเหรียญกษาปณ์ราคา1 บาทในปัจจุบัน ทำจากโลหะชนิดใดนะฮะ ข้ออลิฟ เหล็กชุบเงิน
ครับ
ข้อบา เหล็กชุบตะกั่ว หรือข้อตาเหล็กชุบนิกเกิล
โอ้โห
รู้เลยไหมฮะ
เดี๋ยวขอเหรียญมาโยนหน่อยฮะฟังเสียงหน่อย
นี่
เอ้ย
มีเหรียญไหมฮะมีเหรียญให้คุณอับดุลลาตีฟมาโชว์ขิงนิดนึงนะ
ลองดูนะครับลองฟังเสียงดูนะครับผม
โอ้โหนี่คุณความรู้เยอะมากเลย
ฟังออกไหมครับมาจากเสียงอะไรฮะ
คุณฟาสคุณมาเล่นกับใครเนี่ย
รู้สึกว่าตอนแรกเขายอมผมไปก่อนนะหลังจากนี้เขาตุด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 มาตลอดเลย
คุณเล่นกับใครเนี่ยคุณฟาส
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
ครับอ้าวไหนโยนให้โยนใช่ไหม
ลองดูนะครับผม
อืม
มัน
อืม
จะเกิดอะไรขึ้นแต่หลังจากที่คุณโยนแบบนี้
เสียงของเงินตะกั่วและนิกเกิลเนี่ยครับมันจะมีเสียงที่แตกต่างกัน
เฮ้ย
นี่โอ้โห
นี่วิเคราะห์แบบซีเรียสเลยนะครับผม
ผมเล่นกับใครอยู่เนี่ย
ซีเรียสครับ ใช่ใช่
คือยังไงเสียงของเงินมันจะดังไงฮะ
เสียงของเงินจะดัง
มีไม่มีมีไม่มี
ดังไงนะฮะ
มีไม่มีมีเงินไม่มีเงินไง
มีไม่มีอ๋อไม่มีเงิน ครับ
ที่จริงผมไม่รู้หรอกครับเพราะว่าผมต้องเดาเลยครับแล้วข้อนี้
อ้าวแล้วคุณโยนทำท่าโยนอะไรตั้งนานฮะ
ผมทำท่าโยนไปไหมฮะผม
อ่าแต่จริงๆก็รู้ใช่ไหมครับ
คือไม่ อ๋อจริงๆก็รู้แหละ
จริงๆก็
ตัดข้อที่ไม่ใช่ก่อน
เอาตัดข้อที่ไม่ใช่ก่อนนะฮะ
ครับผมผิดนี่อายเลยนะฮะข้อนี้
ผมว่า เหล็กชุบนิกเกิลครับ
ตัดทิ้งเลย
ครับผม
ทำไมฮะ
ผมไม่รู้จักนิกเกิลเลยครับผม
โอ้โหนี่อาจจะเป็นเพื่อนของคุณก็ได้
ฮะ
นิกเกิลก็รู้
นะผม
ชื่อน่ารักนะฮะ
เพื่อนกับนิซ่าไงเพื่อนกับนิซ่าไง
เพื่อนกับนิซ่าหลานแชมัด
จ้า
ใช่ไหม
ถูกต้อง
อ๋ออยู่คลองแปดปะ
ใช่ครับ
อ๋อตรงไอ้ข้างวัดอะไร
อ๋อ
ถูกต้องครับผม
นะ
ไม่
ยาวๆ
ไม่ผมสั้นนะที่ผมรู้จัก
เอาผมสั้นนะปั่นจักรยาน
ไม่ขี่มอไซค์คนเนี้ย
ให้ถูกสักข้อนึง
ไม่อ๋อไม่คนละคนกันนะนะครับไปเรื่อยเลยนะ
โอเคครับ
อันนี้ล็อกกันไว้ป่ะครับเนี่ย
ไม่ล็อกเลยตัดเหล็กชุบนิกเกิลทิ้งไป
ครับผม
แล้วคุณคิดว่าข้อไหนเป็นข้อที่ถูกอ่ะ
ผมขอปรึกษาบังฟาฮัดก่อนครับบังฟาฮัดคิดว่าข้อไหนใช่ครับบัง
ครับ ผมคิดว่าเด็กชุบเงินไงเงินก็คือเงินอ่ะเราที่เราใช้ใช่ปะล่ะ
ครับ
เป็นเงิน
ง่ายๆเลยวิเคราะห์แบบง่ายๆเลยไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนเลย
<laughs> ตามคำพูด
ครับ ผม ข้อลิฟครับตามเลยครับผม
ข้ออลีฟ
เชื่อด้วยความละเอียดรอบคอบ
อันนี้คุณเอามาจากไหนเนี่ยไอโยนแล้วฟังเสียงเนี่ย
ผมเป็นวิธีเช็คอะครับว่า
อ๋อ
โลหะอะไรแบบนี้
แล้วถ้าคุณตอบผิดนี่เสียง
ที่จริงฟังไม่ออกครับฟังไม่ออก
อ๋อเพราะมันเป็น
โพเดียม
โพเดียมใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเพราะไม่ใช่วิธีวัด เสียงครับไม่ใช่อะไรเลยครับผม
แล้วก็คุณทำมาตั้งนาน
ยืนดูกันมาตั้งนาน
คุยมาตั้งนานนะไอเราก็คิดว่าเอ้ยตัวจริงว่ะตัวจริงเรื่องเงินเรื่องทอง
แน่นอนแล้ว ใจเมื่อกี้ตอนที่เขาบอกเขารู้ผมใจมาอยู่นี่เลยนะ
เหรียญกษาปณ์ราคา1 บาทในปัจจุบันทำจากโลหะชนิดใดนะฮะ เหล็กชุบเงินเป็นคำตอบที่จากการโยนอะไรมาแล้วนะเป็นคำตอบที่ผิดนะครับโอ้โห
ที่
เราผิดไปด้วยกันครับเพราะคุณเชื่อผมไง
ผิดไปด้วยกันนะ
อัพทีมอัพ
ครับผม
คำตอบก็คือข้อตานะฮะเหล็กชุบ
นิกเกิล
ผมตัดออกก่อนเลยฮะ
นิกเกิลนะครับผม
เหรียญ 25 สตางค์เป็นเหรียญกษาปณ์สีแดงเรื่อไส้ในเป็นเหล็ก 99% ส่วนด้านนอกชุบด้วยทองแดง 1% เหรียญ 50 สตางค์ผลิตจากโลหะผสมแบบเดียวกันคือไส้ในเป็นเหล็ก 99% ด้านนอกชุบด้วยทองแดง 1% เหรียญ 1 บาทผลิตจากโลหะผสมมีสีขาวโดยไส้ในเป็นเหล็กส่วนด้านนอกชุบด้วยนิกเกิล เหรียญ 2 บาทเป็นโลหะสีทองซึ่งผลิตจากทองแดงผสมด้วยนิกเกิลและอลูมิเนียม เหรียญ 5 บาทเหรียญกษาปณ์โลหะสีขาวผลิตจากโลหะผสมคือไส้ในเป็นทองแดงส่วนด้านนอกเคลือบด้วยนิกเกิลเหรียญ 10 บาทเป็นเหรียญสีขาวกับสีทองโดยวงนอกเป็นโลหะผสมคือทองแดงกับนิกเกิลวงในผลิตจากทองแดงนิกเกิลและอลูมิเนียม
ติดตามรับชมรายการมุสลิมเติมร้อยตอนเต็มได้ที่ไวฟลิกกดคลิกลิงก์ที่แคปชั่น